ซีนซึ้ง กามินขอบคุณแน็ก ช่วยให้ได้รักษาพ่อแม่ เธอคือของขวัญจากคุณย่า ชาลีเหมือนของขวัญจากคุณย่า หลังจากที่สาวกามินคู่จิ้นคนสวยชาวเกาหลีเดินทางมาถึงประเทศไทย หนุ่มแน็กก็ได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตา พร้อมกับเผยความรู้สึกว่า หลังจากที่ได้เห็นแฟนคลับให้การต้อนรับกามินอย่างดี เจ้าตัวก็ดีใจมาก จากนั้นก็ได้กล่าวขอบคุณชาลีแฟมิลี่กลุ่มแรก ที่เข้าไปดูไลฟ์สดของกามิน จนทำให้ทุกคนรู้จักสาวสวยคนนี้มากขึ้น และได้รู้ว่าเธอน่ารักและจริงใจมากขนาดไหน ไม่เคยคิดเลยว่าจะมานั่งร้องไห้ ผมเห็นคอมเมนต์หลายคน ขอบคุณผม อายเลย ขอบคุณชาวแก๊งชาลีแฟมิลี่จริงๆ ที่ไปบุกไลฟ์ตั้งแต่แรก อยากให้เห็นหน้าแก๊งพวกเขามาก ผมร้องไห้ ผมดีใจ มันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ทุกอย่าง ผมบอกว่าจะพาทุกคนไปดูสาวที่ผมแอบดูมาหนึ่งเดือน แล้วเขาก็ยังอยู่กับผม ถ้าไม่มีแก๊งชาลีแฟมิลี่ที่ไปบุกไลฟ์แล้วช่วยกันตัดต่อ ต้องขอบคุณแก๊งแรกที่ช่วยกันเข้าไป และความน่ารักของเขาเองที่ทำให้คนยังอยู่ และคนเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support เขา ไม่เคยร้องไห้เลย ในขณะที่ฝั่งของสาวกามินเองก็น้ำตาซึม พร้อมขอบอกขอบใจแน็ก และระบุข้อความว่า ชาลีเหมือนของขวัญจากคุณย่า พ่อแม่ของกามินป่วย แต่ตอนนี้สบายดีแล้ว ขอบคุณมากๆที่ทำให้เป็นลูกกตัญญู ในช่วงเวลาที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ชาลีทำให้กามินได้รับความรักมากมาย และหาเงินได้จากการไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก จนสามารถไปรักษาพ่อแม่ที่ป่วยได้ ในส่วนของคอมเมนต์จากแฟนๆ ที่เข้ามาชมไลฟ์ต่างก็บอกว่า ตื้นตันและจะร้องไห้ตามหนุ่มแน็ก เช่นเดียวกับสาวกามินที่เมื่อได้ชมคลิปที่แน็กชาลีร้องไห้ เธอก็ร้องไห้ออกมาเช่นกัน